เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็ผ่านทางมาเมื่อกี้ก็เห็น ทีมงานของพี่เดียวนะครับปัตตานีณภัทรรุ่งกิจนะครับ อันนี้ก็ลอกใกล้จะเสร็จแล้วเมื่อกี้คุยกับคนขับเมื่อกี้รุ่น8ถามงานคร่าวๆก็ได้ประมาณ2 กิโลแกบอกทำฝั่งนู้นครับ ก็เยอะอยู่ประมาณ เกือบโลกว่าโล6โล7ได้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ถึงที่เคลียริ่งครับตรงนั้นก็เสร็จแล้วหมายว่าจบ ถึงหลักก็2 กิโลได้ประมาณนั้น ต้อง ถอยดินครับตอนดินมาฝั่งนี้ก็ไกลอยู่เหมือนกัน50 เมตรได้ไหม25 เมตรประมาณนั้นครับ30ไม่ ใส่แมคโครอยู่3คันคันนี้ก็เป็นคันร่วมนะครับ เมื่อก่อนที่ผมเคยถ่ายคลิป โคมัตสุรุ่น5ที่ตักแข่งกับรุ่น7วันนั้นที่มี แล้วก็รุ่น6คันนู้นเมื่อก่อนแกใส่ บูมสั้นนะครับตักอยู่บ่อทราย บ่อดินแถวในฟาร์มนะครับปิยามุมังครับวันนั้น ไปย้อนดูได้นะครับคลิป เข้าร่วมของทีมงานพี่เดียวครับรถเก่าๆนี้ทำมาหากินได้เลยครับ ตรงนี้งานก็ยากอยู่ครับถ้าไม่เข้าขาครับไม่มีความสัมพันธ์ ก็ ทำงานยาก สักหน่อย เดี๋ยวผมจะลองไปอยู่บนสะพานนะครับอีกมุมหนึ่งประเดี๋ยว ให้ดูหลายๆมุมหน่อย วันนี้เมื่อกี้ก็ลงไปเมื่อกี้โอ้โหลงไม่ได้มันจมครับเกือบ ขึ้นไม่ได้เลยเมื่อกี้ผม แมคโครก็ต้องปูเหมือนกันนะครับไม่งั้นก็ติดลม นี่ก็ไม่เจอในหัวคนขับกันนี้ก็เมื่อก่อนที่ผมถ่ายอยู่บ่อดิน บ่อทรายนะครับของสิปิชาวันนั้นบ่อ20 ไร่ที่ผมถ่ายคลิปแกขับ 330B แล้วก็ 320D บ่อแถว ปาเซนะครับวันนั้น ก็ไม่ได้เจอนานแล้วเกือบปีกว่าแล้วก็มาเจอนี่ครับแกทักแกจำผมได้ครับเมื่อกี้ ขับรุ่น8ของพี่เดียว พี่เดียวก็มีงานตลอดครับ งานของกรมชลประทาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สามทหารเสือ นี่ก็คิวดินครับ งานชลประทาน เดี๋ยวนี้ลอกคลองเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ต้องเอาคิวดินด้วยนะครับเมื่อก่อนสมัย นาแกรับจ้างครับลอกอะไรก็เมื่อก่อนไม่มีดีครับแบบนี้ ก็แค่เคลียริ่งแล้วก็ยกมาแปะแปะไว้เคลียริ่งให้สะอาดเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวนี้ก็เขาต้องการคิวดินครับแม่ งานแต่ละทีครับโอ้แต่ละงานก็ยุ่งยากเหมือนกันเดี๋ยวนี้ ก็เปลี่ยนแปลงไปตาม วิวัฒนาการครับของโลกสมัยกาลเวลา ตอนนี้ผมก็มาอยู่ บนสะพานเลยนะครับให้ดูมุมนี้บ้างรุ่น8ถอยดินอยู่ บูมยาวนี่ก็เก็บ สโลปไปพลางๆเลยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครท่านไหนครับที่สนใจอยากเป็น เจ้าของเครื่องจักรในเครือข่ายของKOMATSUนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิป เรามีเซลล์นะครับที่พร้อมดันทุกท่านครับที่อยากเป็นเจ้าของ ใน เครื่องจักรต่างๆในเครือของKOMATSU ขอลองสอบถามไปนะครับเซลล์เขาพร้อมจะดันนะครับทุกท่าน ไม่ว่าคุณจัดไฟแนนซ์ยากหรือว่าสถานะการเงิน ตอนนี้กำลังอ่อน ก็ลองสอบถามไปนะครับ คุยรายละเอียดถึงความเป็นไปได้ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เก็บ นิดๆหน่อยๆนะครับ น่าจะอยู่บนโป๊ะนะครับฝั่งนู้น ก็มาสตา3000ก็ยังอยู่ที่บ่อลูกรังครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกัน ใครขับรุ่น8นะครับเห็นรุ่น8อยู่บ่อลูกรัง ส่วนใหญ่แกก็วิ่งงานไส้ไก่นะครับปีนี้ มาสตา3000 รุ่น5นี่ฟิวจังครับคุณทวดนี่ ไม่ เล่นกับน้องๆแม่เอาซะอยู่หมัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้านะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้าม มาดูมุมนี้กันบ้าง มุมไหนที่เข้าถึงได้เข้าไปหมดเลย น่าจะเสร็จไหมครับวันนี้ หรือไม่ก็พรุ่งนี้อีกครึ่งวัน ไปดูกัน ดินมันเหนียวครับจริงๆผมจะอยู่บนขั้นนะที่คิวดิน มันอยู่ไม่ติดนะเพราะว่าดินมันใหม่ๆครับเพิ่งตอน จม นี่ก็เคลียร์กับ บูมยาวหรือไม่ก็ดูอีกทีหนึ่งโป๊ะหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่แล้วโป๊ะแล้วน่าจะบูมยาวนั่นแหละผมว่า เอื้อมถึงแน่นอน โอ้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ดีครับ พอประมาณ อย่าลืมที่ผมฝากไว้ด้วยนะประชาสัมพันธ์นะครับฝากไว้พิจารณานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่บ่อกันครับ ไปดูมัสซาสัมพันธ์กับมุกตารีครับ นะครับขอตัวก่อนนะครับโอเคนะครับ